ข้าละอาสันดานเองจนคล้านจะด่าแล้ว ไปให้พ้นพ้นหน้าข้าไป
ปกคลิปปกคลิป ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่กวินเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่า <laughs> แค่ถ้ามันได้แชมป์ผมก็ได้คอนเทนต์ ถ้าไม่ได้ ก็ช่างแม่งนะฮะ ยังอยู่ในชุดเดิมนะฮะ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แต่แค่ลืบตาใหม่นะฮะ กับคลิปชุดผู้หญิง9เพชรของเรา ซึ่งไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะฮะ ถ้าซื้อราคาเต็ม อุ๊ย เวกเตอร์ มา เผื่อจะได้รีวิวเวกเตอร์คู่ปรับใหม่เว้ย เฮ้ย ต้นเกมของค่อนข้างดีนะเนี่ย ขาดแค่เกาะกับหมวกแฮะ เอ้า มันกวนตีนเลยดิ ขอบคุณมาก ให้กูขึ้นไปดีๆได้โปรด โอเค ขึ้นมาละ ตามเลย เดี๋ยวเพื่อนมันมาชุบ ผมไม่มีเกราะนะ ห้าวมากไม่ได้ ตังพอซื้อเกราะไหมเนี่ย ไม่พอมัน500ขาดอีก200ว่ะ อุ๊ย มีคนอยู่ตรงนี้ พี่ชาย ลาก่อนจ้ะ ก็ยังไม่มีเกราะเหมือนเดิมแฮะ โอเค ครบถ้วน <laughs> มีเกราะหนึ่ง ไอ้เหี้ยเกมมาร์กเกราะหนึ่งให้กู ไม่เป็นไร ผมซื้อเกราะ3ได้ เนี่ย ซื้อยา โอเค เราดูคลิปนี้อีก เรามาดูท่าเต้นอีกรอบกันดีกว่า เผื่อคลิปนั้นไม่ได้ลง ถ้าตานี้ได้แชมป์กูก็จะลงคลิปนี้แหละ แทนนะฮะ ท่าเต้นชุดไม่คุ้ม ถ้าเต้นอะคุ้ม แต่ว่าชุดไม่คุ้มเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ 1,199 เพชร โอ้โห ตั้งราคามาได้ยังไงราคานี้ ไอชุดผู้ชายมันยังพอทนนะ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์เว้ย แต่ว่าชุดผู้หญิงเนี่ยคืออะไร มันคืออะไร อธิบายกูทีได้โปรด แย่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  อันนี้แย่ อันนี้แย่จริง เก็บเหรียญนะ ผมว่าวางกับระเบิดดีกว่า มาตรงนี้ใครมามึงขาขาดเนี่ย คุณดูชุดดิ มันมีอะไรเนี่ย เฮ้ย พี่กวินตีนขึ้น ไปช่วยพี่กวินก่อน แหมรีบยิงรีบซ้ำพี่กูด้วย ตายพวกมึงยิงพี่กูอะ มันยิงพี่กูตาย เดี๋ยวนะ ผมเห็นโดรน โอ้แต่มันถูก exploit มาจากข้างล่าง เพราะงั้น ผมชุบพี่สาวผมได้อยู่ แล้วใครมากดโดรน ถ้าไม่ติดว่ากูไม่มีตังค์นะ มึงโดนกูกดซื้อไอ้โฮเมอร์มา เช็คมึงเนี่ย ยังจะอุตส่าห์เจ็บอีกกู ไหนจ๊ะ คนอยู่ไหน โผล่มาเด้ เช็คกูไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เนี่ย กูจะเช็คมึงมั่ง ไม่กล้าสู้แน่เลย แบบเห็นคนเยอะปุ๊บหนีอะไรเงี้ย อุ๊ย ระเบิดผมทำงาน เจอแล้ว ลาก่อน <laughs> กระจอก โดนกูแอค ใครมา กล้าชาร์จกูเหรอ ลาก่อนพวกกระจอก พี่ผมไปไหนแล้วเนี่ย ผมก็มันอยู่คนเดียวเลย โดนชาร์จเหรอ ชาร์จไปดิ กูมีเวกเตอร์ไม่กลัวเว้ย กรอบสี่แฮะ แปลก เอ้าโอ้มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมัน กูกดไม่ได้อ่ะ โอ้พี่ผมขอโทษว่ะพี่กูตายไปไหนเนี่ย ยังพี่กูอยู่ไหน โอ้ยยอมแพ้เลยนะ ตายไปแล้ว ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งกูกดตั้งไอ้บอลไม่ได้ไม่ใช่ความผิดกูด้วย ฟรีแม่งเหี้ย เหลือเชื่อจริงว่ะ พี่ช่วยผมได้ไหม หรือพี่เจอคน พี่เจอคน เฮ้ยพี่รถตึง แน่นอน พี่ผมไม่ธรรมดาอยู่ละ พี่เจอคนเหรอ มันอยู่ข้างในเหรอพี่ โอ้ยพี่หมดความหวังเลยนะ กูกลัวพี่กูตายจังเลย โอเคกดโครโน เจ๋งครับ วงยังใหญ่อยู่วงยังใหญ่อยู่เฮ้ยวงจบที่พี่กู เอาดิเอาดิ พี่กูโชคดีด้วยไงไม่ใช่แค่เก่งไง พี่กูนี่ perfect ที่สุดแหละ อันนี้คือพี่ทำอะไรพี่เห็นคนเหรอ พี่ปาเหมือนพี่เห็นคนเลยอะ กลัวกลัว พี่ไปได้ไหมข้างบน กด stay alert ให้ก่อนแล้วกัน อ๋อติดไอ้เหี้ย map กาก ไม่ได้บอกว่าพี่กูสลิงไม่ดีนะกูบอกว่า map กากไอ้เหี้ยโคตรอวย โคตรอวยพี่ตัวเองอะไรครับเนี่ย ไม่ใช่พี่กูจริงๆด้วยนะ ไปเจอกันในที่ที่คนเจริญเขาเจอกันอะ แต่ไม่น่ามาเล่นเกมนี้ด้วยกันเลย ไม่กลายเป็นแบบเนี่ยคนอื่นมองยังไงเนี่ยไอ้สัส คนในค่ายหมอสองคน เล่น Free Fire หมายความว่าไงวะไอ้เหี้ยพี่เขาเรียนหมออยู่ด้วยนะ กูพาพี่เขามาเล่น Free Fire รู้สึกผิดว่ะ ไปเอานี่ดีกว่าไปเอา เกือบมังกรทะยาน แล้วก็เผื่อได้ซื้อปืนอะไรเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือกลับไปด้วย ผมคาใจ สองตัวนั้นอะ อยากกลับขึ้นไปล้างแค้นมากเลย เดี๋ยวมึงเจอกู กูขอซื้อเวกเตอร์คืนก่อน นี่ ไม่ให้คนอื่นใช้ด้วยลูก NMG ลูก AR แล้วกูเอามาโยนทิ้ง เออใช่ไปซื้อลูกซองกับลูกสไนด้วยก็ได้ ซื้อพอซ้ำ ได้ยินเสียงรถผมก็กลัว พี่อยากไปไหน พี่อยากไปไหนผมไปด้วยฮะ10 คนท้ายเว้ย เดี๋ยวนะผมมีไอวอลไหมเนี่ย โอเคพี่อยากให้ผมมาตรงนี้ผมก็มาตรงนี้ได้ ผมไม่ล้างแค้นได้ถ้าเพื่อมาอยู่กับพี่ โอเคข้างหน้ามีคน มีการปะทะกันเล็กน้อย เอายังไม่จบไง ไม่มีฮะ ผมเห็นละอยู่ทางซ้าย ตรงไหนพี่ ตายแล้ว สวยครับพี่ชาย นี่เราแค่มีบุญคุณความแค้นกันเฉยๆเลยมาเล่นเกมด้วยกัน ไม่มีความแค้นไม่แต่บุญคุณ <laughs> พี่เขาเคยให้ขนมกูกูเคยให้พี่ขนมพี่เขาเขาเรียกว่าการตอบแทนแล้วเราก็มาเล่นเกมด้วยกันกูก็ได้คอนเทนต์ พี่เขาก็ได้แต้มแรงนี่ไงทุกคนได้ประโยชน์ ขอเช็คก่อนมีตีเดียวใช่ไหม อุ้ย เจอละ โอเคแปลว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัย อุ้ยกูเกือบผิดไอ้เหี้ย อย่า อุ้ยมันเห็นนะเนี่ย โอเคผมยังค่อนข้างปลอดภัยอยู่แต่ผมไม่มีตังค์เลยว่ะเชี่ย เหลือ9 คนใช่ผมจะไปชุบพี่กูยังไงเนี่ยกูจะไปชุบพี่กูยังไงเนี่ย มันมีไอ้นี่มันมีไอริสอะ โอ้ยซ้ายกูก็มีคนอีก ซ้ายไม่ได้มีคนเดียวด้วยนะมีตี้หนึ่ง มัน concentrate ฝั่งโน้นอยู่ กระอักกระอ่วนแฮะ อยากชาร์จแต่ก็ไม่กล้า วงจะบีบเลยด้วย ชิบหายแล้วกูเปิดตำแหน่ง คือผมอยากชุบพี่นะผม ว้า วงแคบด้วยคนเยอะด้วยแถวนี้ Yo why you come here so early? Oh no, have some time 3 minutes left.
Don't we have class?
I don't think we don't have. I think we don't have.
No reason.
I think we don't have.
To you.
Huh? Really?
No, I don't know.
No.
So it's good that I'm here.
Yeah.
Okay. Your fucking alarm. Sound like
อุ้ยเชี่ยออกวงชิบหายแล้วกู7 คิว น่าจะได้ลงอันนี้แหละ ไออันนั้นไม่น่าได้ลงแหละ เชี่ยเดี๋ยวนะ โอเคออกได้ สวย ยิงกันไปเลยยิงกันไปเลยมึงยิงกันไปเลย โอ้กูยิงไปเข้านัดละ5ให้มันบัฟมาจริงไหมเนี่ย สรุปนะฮะแพท Free Fire เชื่อถือไม่ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ตัวท้าย โอ้ ที่สอง ไอสัตว์ยิงไป8ตัว โอ้ อะไรไปเลย ตาท้ายก่อนเข้าเรียนเว้ยนี่บ่ายครึ่งเข้าคาบพอดี เฮ้ยพี่เขาก็ออกพอดีว่ะ เจ๋งเวลาโคตรเป๊ะไอ้เหี้ย เป็นไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออยู่นี่อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ